ของเรา สมบัติล้นค่าคือคุณงามความดีที่เราทั้งหลายได้อบรมนี่แหละ จะเป็นสมบัติที่พึ่งเป็นพึ่งตายได้ในภพต่อไปภพต่อไปภพไหนก็ตาม ต้องอาศัยบุญกรรมของเราที่สร้างมานี่แหละจะเป็นที่ยึดที่เกาะฝากเป็นฝากตายได้อย่างแท้จริง ส่วนสมบัติอื่นใดเหล่านั้นเราก็เพียงอาศัยเขาไปในเวลามีชีวิตอยู่ ทั่วทั่วกันควรจะทำความเข้าใจอย่างนี้ไว้กับตนเอง สมบัติภายในเป็นสมบัติอันล้นค่ามีคุณค่ามากฝากเป็นฝากตายได้ทุกภพทุกชาติไป คนมีบุญมีกุศลอบรมจิตใจของตนให้มีหลักมีเกณฑ์แล้ว อยู่ที่ไหนก็สงบร่มเย็นอยู่ที่ไหนก็อบอุ่น แม้ที่สุดจะเป็นทุกขตะเข็ญใจ ขัดสนจนใจทรัพย์สมบัติ เงินทองเข้าของต่างๆก็ตาม แต่ใจมีที่พึ่งคือบุญกุศลที่ตนได้อบรมเป็นหลักยึดไว้แล้ว ผู้นั้นกลับไม่มีความเดือดร้อนวุ่นวายอะไรเลยตายไปแล้วก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์โดยไม่ต้องสงสัย ผิดกับผู้ที่มีแต่ด้านวัตถุขวนขวายแหกหาแต่ด้านวัตถุอย่างเดียว ไม่สนใจกับอรรถกับธรรมเลยแล้วก็ฝากเป็นฝากตายไว้กับด้านวัตถุทีนี้เมื่อเวลาเป็นความจริงขึ้นมา ขณะที่ชีวิตลมหายใจขาดสะบั้นจากกันเราแล้วสิ่งเหล่านั้นที่เรามุ่งหมายว่าเป็นเราเป็นสมบัติของเราก็หมดความหมายไปทันทีกลายเป็นคนกำพร้าอนาถา หาที่พึ่งที่ยึดที่เกาะไม่ได้แล้ว ทางด้านจิตใจก็ไม่ได้อบรมก็เลยกลายเป็น คน หลักลอยคนหาคุณค่าหาราคาไม่ได้ ภพนี้ก็หาคุณค่าไม่ได้เพราะเราไม่ได้เสาะแสวงหาคุณงามความดีอันเป็นหลักพึ่งเป็นพึ่งตายของใจ ไปชาติหน้าก็ต้องเป็นผู้ไร้ที่พึ่งที่เกาะ เมื่อไร้ที่พึ่งที่เกาะอันดีงามแล้วจิตใจเป็นจิตใจที่เคยมีกิเลสอยู่แล้วมันสั่งสมความชั่วช้าลามกด้วยความทะเยอทะยานมามากน้อยเพียงไร นั่นเป็นผล กลับมาเป็นข้าศึกศัตรูต่อจิตใจของเรา เพราะฉะนั้น ท่านสอนไว้ในธรรมจึงแน่นหนามั่นคงตลอดมากี่กับกี่กันไม่คลาดเคลื่อนไปไหนเลย ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่า สัตว์นรกนี้แน่นอยู่ตลอดเวลา ที่อื่นที่ใดก็พอเบาบางบ้างแต่สัตว์ในนรกนี้ไม่มีเบาบางเลยแน่นหนาตลอดเวลา อัดแน่นกันอยู่เช่นนั้นตั้งกับตั้งกันมาแล้วยังจะอัดแน่นไปตลอดเวลาเช่นเดียวกัน เพราะสัตว์โลกนี้ถูกกิเลสกล่อมให้ทำตั้งแต่ความชั่วช้าลามก ความโลภโลภไปรู้จักประมาณ โลภไม่มีอรรถมีธรรมเข้าเคลือบแฝงไม่มีเบรกห้ามล้อในความโลภของตนโลภจนกลายเป็นน้ำล้นฝั่งกระทบกระเทือน แก่ตนเองแล้วยังไม่แล้วยังกระทบกระเทือนต่อส่วนรวมจนกระทั่งทั่วแดนไทยเรา ด้วยอำนาจแห่งความโลภอันนี้ ยิ่งมีอำนาจวาสนา ยศถาบรรดาศักดิ์สูงเพียงไร เมื่อไม่มีธรรมในใจแล้วกิเลสตัวนี้ ยิ่งมี อานุภาพมากแผ่รัศมีให้โลภไม่มีประมาณ ได้ท่าไหนก็เอาทั้งนั้นด้วยอำนาจแห่งความโลภอันเป็นตัวภัยแก่ตัวเองและสัตว์โลกทั่วๆไป นี่พวกที่ทำบาปทำกรรมมากๆด้วยความลืมตัวความหลงตัว จากยศถาบรรดาศักดิ์จากความมั่งมีดีเด่น จากอำนาจวาสนาที่ถูกเสกสรรปั้นยอขึ้นมาให้เป็นผู้ครองบ้านของเมือง แล้วอยากจะสั่งการสั่งงานอะไรด้วยอำนาจ แห่ง กิเลสตัณหาตัวลืมเนื้อลืมตัวนี้ก็สั่งไปตาม ความเห็นของกิเลสผลรายได้กิเลส ที่หลอกไปนั้นเราเป็นผู้รับเคราะห์รับกรรม เพราะเราทำความชั่วช้าละโมกนี่ท่านเรียกว่าความโลภเป็นภัย ความโลภไม่ได้ทำคนและสัตว์ตัวใดให้มีความเจริญรุ่งเรือง ให้ไปสวรรค์นิพพานได้เลย ไม่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใดมาตรัสรู้ทรงตำหนิติเตียนความโลภน้ำล้นฝั่งนี้เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเราผู้เป็นชาวพุทธอย่าส่งเสริมความโลภนี้มากเกินไป ธรรมดาว่าความโลภนั้นแปลว่า ความอยากความอยากได้ แต่ความอยากได้เป็นธรรมดาของคนที่มีธรรม ไม่ได้เป็นภัยเช่นอยากข้าวอยากน้ำ อยากทำการทำงานอะไร ก็ได้แต่ไม่ได้เป็นโทษเพราะความมีธรรมในใจ แต่ความโลภเลยเถิด เลยเหตุเลยผลเลยเอิดเลยอรรถเลยธรรมนี้เป็นความโลภที่เป็นภัยเกิดขึ้นจากกิเลสล้วนๆนี่แหละที่ท่านเรียกว่าความโลภเป็นภัย จะใหญ่โตขนาดไหนก็ตามสัตว์โลกคนเรา ไม่เหนือกรรม คำว่ากรรมต้นเหตุแห่งกรรมแปลว่าการกระทำกระทำดีก็ตามกระทำชั่วก็ตามเป็นผลแสดงออกมาในขณะที่ทำโดยเจ้าตัวไม่รู้ก็ตาม บาปต้องเป็นบาปบุญต้องเป็นบุญผลแสดงออกมาต้องมีอำนาจทั้งฝ่ายบาปและฝ่ายบุญ คนที่ทำความชั่วช้าลามก มากถึงขนาดที่ตั้งความสำคัญหรืออวดตนอวดโตไปลบบาปลบบุญ ลบนรกสวรรค์ไปเสียทั้งหมดว่าไม่มีไม่มี ยิ่งสนุกทำบาปทำกรรมมากขึ้นมากขึ้นโดยไม่ได้คำนึงว่าผิดถูกชั่วดี เอาฤทธิ์เอาเดชแห่งความลืมตัว อำนาจป่าป่าเถื่อนเถื่อนของตัวนั้น ไปเหยียบย่ำทำลายคนอื่นด้วยทั้งที่ก็เหยียบย่ำทำลายตนเป็นลำดับอยู่แล้ว นี่เวลาผลปรากฏขึ้นมา กรรมชั่ว ต้องให้ผลเป็นทุกข์โดยลำดับไป กรรมดีต้องให้ผลดีเป็นลำดับไปนี่ท่านเรียกว่าผลของกรรม เรามีอำนาจทำกรรมทำได้ตามความต้องการแต่เวลาเราทำลงไปแล้ว ผลแห่งกรรมนั้นมีอำนาจบังคับบัญชาเรา ทั่วหน้ากันไม่ว่าสัตว์ตัวใดในสามแดนโลกธาตุนี้ไม่เหนืออำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วไปได้เลย เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายซึ่งอยู่ใต้อำนาจใน กฎแห่งกรรมนี้แล้วพึงสังรวมระวังตน อย่าให้กิเลสมันหลอกล่อต้มตุ๋นง่ายๆว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนี่คือกิเลสหลอกลวงต้มตุ๋น เราเชื่อตามกิเลสแล้ว เราก็ ว่าบาปไม่มีบุญไม่มีแต่ความอยากทำบาปนั้นมีเต็มหัวใจความอยากทำบุญไม่ค่อยมีและไม่มีสนุกทำบาปทำกรรมตลอดเวลาหารู้ไหมว่าการทำบาปทำกรรมนั้นคือการเบิกทางเพื่อเข้าสู่นรกหมกไหม ครั้นเวลาชีวิตหาไม่แล้วกรรม ครอบหัวใจไม่ได้ถามว่า นรกมีหรือไม่มีและแดนนรกนี้ไกลขนาดไหน มี ห่างกันกี่กิโลไม่มีเพราะใจนี้ไม่มีใกล้มีไกลครอบทั่วแดนโลกธาตุ กรรมจึงสามารถครอบได้ทั่วแดนโลกธาตุนรกอยู่ที่ไหนไม่ต้องถาม กรรมหากพาไปเองหากรู้เองเห็นเอง ไปเจอเอาเองเป็นผู้สวายทุกข์เป็นผู้ เสวยทุกข์เอง ทั้งที่แต่ก่อนเราว่าบาปไม่มีนั่นเป็นความหลอกลวงของกิเลสแต่กิเลสมันไม่ได้ไปตกนรกด้วยเรา เราผู้หลงกลของกิเลสต่างหากไปตกนรกทั้งที่ว่านรกไม่มีเราก็ไปตก นรกจนได้นั่นแหละ นี่ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนสัตว์โลกว่า สัตว์นรกนั้น มีหนาแน่นตลอดเวลาเพราะสัตว์โลกชอบทำแต่ความชั่วช้าลามกกัน ความโลภเลยฝั่งเลยฝาถึงกับการสร้างบาปสร้างกรรมขึ้นมานี่ก็เป็นภัยแก่ตน เป็นบาปเป็นกรรมหนาแน่นไปเป็นลำดับ ราคะตัณหาน้ำล้นฝั่ง มีความอยากความหิวโหยต่อหญิงต่อชายอยู่ตลอดเวลานี่ก็เป็นเหตุให้สร้างบาปสร้างกรรมได้มากเช่นเดียวกัน